ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนตรวจเยี่ยมสถานที่รับสมัครสมาชิกวุฒิสภาประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อตรวจความเรียบร้อยและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน วันที่ 20 พฤษภาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน นายชูชีพ พงษ์ชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยนายผอบ บินสะอาด ปลัดจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายสังคม คัดเชียงแสน นายอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน และหัวหน้าส่วนราชการ ตรวจเยี่ยมสถานที่รับสมัครสมาชิกวุฒิสภาประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อตรวจความเรียบร้อยและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน โดยบรรยากาศในการรับสมัครสมาชิกวุฒิสภาที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน มีผู้สมัครสมาชิกวุฒิสภาเดินทางมาสมัคร โดยมีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกให้แก่ผู้สมัครสมาชิกวุฒิสภา